โรคข้อสะโพกเสื่อมเป็นโรคที่พบได้มากในปัจจุบัน เพราะสุนัขได้อาศัยอยู่ที่เดียวกับคน กินอยู่แบบคน หรือบางครั้งเจ้าของอาจจะมองเขาเหมือนลูกตัวเองเลยด้วยซ้ำ <laughs> รักยิ่งกว่าลูกตัวเองก็มี แต่การปรับตัวของสุนัขยังไม่สามารถทำได้ดีเท่ากับคน ดังนั้นปัญหาโรคข้อสะโพกเสื่อม ข้ออักเสบ ของสุนัขจึงเกิดขึ้นได้ ให้เราคิดง่ายๆคือ ระหว่างกระดูกขาจะมีกระดูกสองชิ้นต่อกัน เชื่อมกันด้วยเบ้า และมีไขกระดูกเคลือบไว้ ถ้าการสวมกันของข้อไม่เสมอกัน อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติได้ เช่น การเคลื่อนหลุดออกจากกัน หรือมีผิวหน้ากระดูกที่ขรุขระ ส่งผลให้สุนัขแสดงอาการผิดปกติต่างๆตามมาให้เห็น และอาจเกิดขึ้นกับสองขาหลัง จะเป็นข้างเดียวหรือทั้งสองข้างก็เป็นไปได้ทั้งนั้น เรามาดูความผิดปกติที่เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าน้องหมาของเรากำลังเป็นโรคข้อสะโพกเสื่อมเข้าให้แล้ว หนึ่ง มีความสนใจทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันลดลง เมื่อสุนัขเป็นโรคข้อสะโพกเสื่อม การเคลื่อนไหวร่างกายที่ง่ายๆก็กลับเป็นเรื่องยาก เพราะสุนัขจะเจ็บปวดทุกครั้งเวลาที่ต้องการเคลื่อนไหวร่างกาย ไม่ว่าจะลุกขึ้นยืนเดินก็ตาม จึงทำให้ไม่อยากลุกหรือเดินไปไหน สุนัขจึงมักจะนอนมากขึ้น ในส่วนนี้เจ้าของหลายคนมักจะเข้าใจไปเองว่า โอ้ย เป็นนิสัยของสุนัขสูงวัย ชอบนอน ไม่ชอบทำกิจกรรมต่างๆ แต่ตามปกติแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ สุนัขบางตัวถึงแก่แล้วก็ยังชอบเล่นอยู่ แต่การเจ็บป่วยนั่นเองทำให้สุนัขไม่ยอมลุกไปไหน ทำให้กล้ามเนื้อลีบ หรือเป็นแผลกดทับได้ในเวลาต่อมา สอง ลุกขึ้นยืนได้ช้าหรือลำบากมากขึ้น เวลาที่สุนัขจะลุกขึ้นยืนนั้น ต้องมีการส่งแรงจากสองขาหลังเพื่อพยุงตัวให้ลุกขึ้นมา ซึ่งแรงดังกล่าวกระทำกับข้อต่างๆของขาหลัง โดยเฉพาะกับข้อสะโพก เมื่อสุนัขเป็นโรคข้อสะโพกเสื่อม จึงมีการสวมกันของหัวกระดูกต้นขาหลังกับเบ้ากระดูกเชิงกรานผิดปกติไป ทำให้การทำงานของข้อสะโพกเป็นไปได้โดยไม่ราบรื่นเหมือนก่อน เราจะเห็นได้ว่าเวลาที่น้องหมาจะลุกขึ้นยืนนั้น จะลุกขึ้นยืนได้อย่างช้ามาก บางตัวก็ต้องใช้แรงมากขึ้น ถึงกับขาสั่นไปเลยก็มี ยิ่งหากสุนัขนอนมาเป็นเวลานาน พออยากจะลุกก็ทำให้ลุกได้มาก พออยากจะลุกก็ยิ่งทำให้ลุกได้ยากมากขึ้น และหลังจากลุกขึ้นมาแล้วก็มักจะยืนนิ่งๆสักพักหนึ่งก่อน ก่อนที่จะเดินต่อไป เจ้าของอาจจะช่วยเอาพื้นยางมาปู เพื่อกันลื่นให้สุนัข สาม เกิดความผิดปกติที่ขาหลัง สุนัขที่เป็นโรคข้อสะโพกเสื่อมบางราย พบลักษณะขาหลังผิดรูปไป เราจะเห็นว่าปกติน้องหมายืนขาหลังชิดกัน แต่ถ้าเขาเป็นโรคนี้เขาจะยืนแบะออก ซึ่งเกิดจากการที่เบ้ากระดูกเชิงกรานกับหัวกระดูกต้นขาหลังไม่สามารถสวมรับกันได้อย่างพอดี หัวกระดูกอาจไปอยู่ในเบ้า สุนัขอาจเกิดอาการเจ็บปวดมาก บางตัวยืนหรือโกงขาหรืองอขาก็มี ไม่ยอมลงน้ำหนัก บางตัวอาจจะแสดงอาการเป็นครั้งคราว เช่นเวลาออกกำลังกายหรือใช้ขามากๆ ก็จะแสดงอาการมากขึ้น น้องหมาที่เป็นโรคแสดงอาการเจ็บปวดเวลาเดิน ไม่สามารถใช้ขาได้ เวลาวิ่งจะใช้ขาหลังก้าวพร้อมๆกัน เหมือนท่าของกระต่ายวิ่งนั่นเอง โดยเป็นการแบ่งเบาแรงกระแทกที่กระทำต่อข้อสะโพกทั้งสองให้เท่ากัน ทั้งหมดนี้เป็นอาการเบื้องต้นที่เราสามารถสังเกตได้เอง มีวิธีรักษาหลายแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคและอายุของสุนัขด้วย สุขภาพของสุนัขก็สำคัญรวมถึงการควบคุมน้ำหนัก การจัดการอาหารการกินของเขา คุณควรพาเขาไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เดินบนสายพานในน้ำ ว่ายน้ำ ตลอดจนการปรับสภาพพื้นที่อยู่ไม่ให้ลื่นเกินไป ถ้าน้องหมาของคุณมีอาการดังกล่าว แนะนำให้หาแอนตินอร์ มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับ Calflex เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก และบำรุงระบบประสาทโดยรวม ทำให้เขาฟื้นตัวและกลับมาเดินได้อีกครั้งด้วยรักและหวังดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ